เคาะทวน ดูลำลงคง ป้ายไหลห้องมวน ทำด้วยฟ้าล้วน ไม่รักข้ามา ขี่ใครรักของ แทงโลกไม่ขาดเอราจะไม่ให้ใคร ต้องขี่ขลาดเลือดดุงเป็นทาส ที่ ข้าเริ่มประเทศไทยไทยพี่มีไทยทาอยู่
เอาอีก
ประเทศไทย ประเทศไทยลงเนื้อ ประเทศไทย ยังมาทา เอาใคร เพราะควร อยู่ลำลงโค บายไหลห้องมวล ด้วยขาล้วน ไม่รักข้ามาดีไทยรัก ทาน แท้ลูกไม่ขาด เอกราชจะไม่ ให้ใครจงที สะเลือดดู เป็นทาสที่เขาเลย ที่ไทยจะไม่มีใจจะอยู่ ประเทศไทย ประเทศไทย ไม่มีใครจะอยู่
เอาประเทศไทยรวมเลือดเนื้อใหม่อีกอีกครั้งหนึ่ง
ประเทศไทยบกข้อง
ฮะ
บกข้องข้างใน